คุณแม่บ้านทั้งหลายยังคงอยู่กับรายการแพรวพราวนะคะ และวันนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ ช่วงวันหยุดปีใหม่นี้คุณวางแผนไปเที่ยวที่ไหนกับครอบครัวบ้างคะ ส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเก้า ค่ะ ช่วงนี้ถึงเวลาปฏิบัติการแพรวพราวกันแล้วค่ะ
ปฏิบัติการแพรวพราว
ปฏิบัติการแพรวพราวปฏิบัติการที่จะทำให้คุณสาวๆสวยแพรวพราวมัดใจหนุ่มๆสัปดาห์นี้ มีวิธีเติมความหวานให้รักของคุณสดชื่นสดใสอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อแรก หาเวลาว่างอยู่ด้วยกันให้มากๆ จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณให้เหนียวแน่นมากขึ้นค่ะ ข้อ สอง ลองสวมกอดกันเบาๆ เช่น ก่อนออกจากบ้านหรือก่อนนอนค่ะ อ้อมกอดของคนรัก จะทำให้รู้สึกอบอุ่นชุ่มฉ่ำหัวใจทุกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ ข้อ สาม ส่งข้อความบอกความในใจให้กับคนรัก รับรองว่าเขาจะประทับใจไม่รู้ลืมเลยทีเดียวค่ะ
คุณซินดี้ค่ะ
อืม
การ์ดแต่งงานใบที่สิบสองของเดือนนี้ค่ะ
โห นั่นสินะ ทำไมเขาชอบแต่งกันเดือนนี้จังเลยเนาะ
อุ๊ยคุณซินดี้คะคนที่เป็นแฟนกันเขาก็ต้องอยากแต่งงานกันนะสิคะเพราะว่าเขาอยากทำหน้าที่เนี่ยเขตอ้อมแขนหน้าหนาวอย่างเงี้ยเขาอยากมีคนกอดไงคะ
อืม แล้วเธอไม่เหงาเหรออยู่คนเดียวจ๊ะ
โอ้ไม่หรอกค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยหนูรักตัวเองมากกว่าไม่อยากแบ่งปันให้ใครแล้วก็เวลาหนาวหนาวหนูเอาพลังตัวเองมาใช้อะค่ะ
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าไขมันใช่ไหมจ๊ะ
คุณซินดี้อะว่าแต่คุณซินดี้จะไปงานแต่งงานไหมคะหนูจะขอไปด้วยค่ะ
จะไปทำไมเหรอ
หนูก็อยากไปดูดารานะสิคะเวลาดาราจะไปงานเขาอยากรู้ว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงอะค่ะ
อืม ถ้าอยากรู้เรื่องนี้นะ ต้องไปจ้ะ เพราะฉลาดสวยวันนี้เรามีเรื่องราวนี้มานำเสนอเลยล่ะค่ะ และจะบอกให้ว่าฉลาดสวยวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่นกสินจัยด้วยค่ะ
ช่วงฉลาดสวย
สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้
ค่ะนึกว่ากาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นงานผู้ใหญ่เราก็คงต้องต้องให้เกียรติอย่างมาก คือดูแลการแต่งตัวให้ดี ให้ให้เหมาะสมไม่โป๊จนเกินไปหรือว่าไม่ ไม่เชยจนเกินไปอะไรเงี้ยไม่ผู้ใหญ่จนเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนเป็นอะไรพี่นกว่าก็ทำให้มันร่วมสมัยให้มันมีความเก๋ของมันอยู่ในตัวเพราะว่าจริงๆพอเป็นกลางคืนเราก็แต่งแบบยังไงก็ได้นะคะจะแบบเซ็กซี่นิดๆแต่ว่าขณะเดียวกันก็ดูดูดีให้มันดูโก้พี่นกว่ามันน่าจะดีที่สุดเพราะว่างานแต่งงานเขาก็จะเป็นเป็นงานที่มันจะอยู่ตลอดไปเวลาแขกเวลาเจ้าของงานกลับมาดูรูปอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้คนนี้แต่งตัวสวยจังคนนี้แบบดูดีแบบสำหรับงานเขาอะไรเงี้ยนกว่านี่นี่คือการให้เกียรติ
ทั้งสวยทั้งเก่งเล่นละครก็เก่งร้องเพลงก็เพราะครอบครัวก็น่ารักค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรติรายการแพรวพราวค่ะสำหรับช่วงนี้ไปพบกับเรื่องราวของสุขภาพกับช่วงสดชื่นแพรวพราวกันเลยค่ะ
สดชื่นแพรวพราว
สดชื่นแพรวๆวันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆที่จะช่วยให้อาการปวดประจำเดือนของคุณทุเลาลงได้ค่ะ ข้อแรกทำจิตใจให้เบิกบาน คลายความตึงเครียด ทำอารมณ์ให้สดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ข้อ สอง ดื่มน้ำขิงอุ่นๆ เพราะขิงมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ และทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ ข้อ สาม เพิ่มมื้ออาหารเล็กๆในระหว่างวัน เช่น ผลไม้ แซนด์วิชโฮลวีต เพราะผู้หญิงทั้งก่อนและระหว่างมีประจำเดือน มักจะรู้สึกต้องการของหวาน แต่ควรหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกแป้ง ไขมันสูง ข้อ สี่ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง และอาจช่วยให้ไม่ปวดประจำเดือนอีกเลยก็เป็นได้ค่ะ
น่ารัก เยอะ
แพตตี้มีคนเข้ามากดไลค์เยอะไหมจ๊ะ
ซินดี้ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
แล้วสัปดาห์นี้มีอะไรเล่นใน Facebook บ้างจ๊ะ
สัปดาห์นี้ตั้งประเด็นวันพ่อค่ะ วันที่ ห้า ธันวานี้ คุณสาวๆ มีวิธีบอกรักคุณพ่ออย่างไรคะ มีของขวัญจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด มอบให้ สิบ รางวัลสำหรับข้อความที่โดนใจค่ะ
เข้าไปร่วมสนุกกันมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ซินดี้แพตตี้และรายการแพรวพราวต้องลาไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการเศรษฐศิริชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าเครื่องประดับพิธีกรจาก Diva Accessorize และ Promote นะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการแพรวพราวทุกสัปดาห์ ทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern Nine ที วี สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ